สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการ บรรยายเกี่ยวกับเทคนิคของการใช้เครื่องมือในการเขียนรูปทรงทางเรขาคณิตครับ เราเริ่มกันที่การสร้างเส้นขนานและเส้นตั้งฉากกันก่อนนะครับ สมมุติให้มีเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตรงที่มีความยาวระยะหนึ่งนะครับ จากนั้นเราต้องการทำการสร้างเส้นขนานกับเส้นตรง เอ บี วิธีการนะครับเราต้องทำการระบุระยะห่างจากเส้นตรง เอ บี ก่อน ว่าเราต้องการให้เส้นขนานดังกล่าวนั้น มีระยะห่างจาก เอ บี เท่ากับเท่าไหร่ สมมุติในที่นี้ต้องการให้มีระยะห่างจากเส้นตรง เอ บี เท่ากับ สามเซนติเมตรแล้วกันนะครับ เราทำการวัดโดยใช้ไม้บรรทัดจากเส้นตรง เอ บี นะครับ แล้วมาร์กระยะจากเส้นตรง เอ บี ตามแนวของไม้บรรทัดนะครับ ห่าง สามเซนติเมตร แล้วทำการ จุดเส้นไว้แบบนี้นะครับ หรือมาร์กเส้นไว้แบบนี้ เมื่อเราทำการมาร์กเส้นไว้แบบนี้ดังกล่าวแล้วนะครับ เราก็ทำการนำไม้บรรทัดดังกล่าวนี้นะครับ ทาบลงบนเส้นตรง เอ บี แบบแนบสนิทแบบนี้นะครับ จากนั้นหาไม้บรรทัดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาล็อกด้านข้างของไม้บรรทัดชิ้นแรก และทำการเลื่อนขนานเส้นตรงนะครับ เอ บี นะครับ โดยการเลื่อนขนานขึ้นไปหาจุดที่เราทำการมาร์กไว้ในตอนแรกนะครับ ดังภาพ เมื่อได้ที่แล้วให้เราทำการกดไม้บรรทัดให้แน่น แล้วทำการ ลากเส้นตรง ด้วยหลักการดังกล่าวนะครับ จะทำให้เราได้เส้นตรงที่ขีดขึ้นมาใหม่นะครับ มีการขนานกับเส้นตรง เอ บี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการเขียนเส้นตั้งฉากนะครับ กำหนดให้มีเส้นตรง เอ บี เช่นเดิมนะครับ ต้องการสร้างเส้นตรงให้ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี วิธีการครับ เราเริ่มด้วยการนำไม้บรรทัดนะครับ ทำการเลื่อนไม้บรรทัดให้แนบชิดกับเส้นตรง เอ บี ดังแสดงในภาพนี้นะครับ จากนั้น ให้เราทำการนำไม้บรรทัดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาล็อกที่ด้านข้างของไม้บรรทัดชิ้นแรก แล้วทำการเลื่อนขนานไม้บรรทัด จากเส้นตรง เอ บี ลงด้านล่างหรือขึ้นด้านบนก็ได้นะครับ ตามแต่ความสะดวก จากนั้นนำไม้ฉากนะครับ โดยนำสันของไม้ฉาก เลื่อน ให้อยู่บนเส้นตรง ของไม้บรรทัดนะครับ และทำการขีดเส้นตรงตามแนวของเส้นฉาก จะทำให้เราได้เส้นตรงที่มันตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคในการเขียนรูปวงรีสำหรับวัตถุทรงไอโซเมตริกนะครับ โดยเรียนรู้จากกล่องทรงลูกบาศก์ดังแสดงในภาพนี้นะครับ จากกล่องดังกล่าวจะมีด้านที่ว่างไว้อยู่หนึ่งด้านคือด้านที่แสดงในภาพนี้ครับ เป็น ส่วนที่ผมเตรียมไว้สำหรับการเขียนรูปวงรีนะครับ โดยลำดับแรกเราทำการ แบ่งความยาวของเส้นที่เป็นองค์ประกอบของสี่เหลี่ยมทั้งหมด สี่เส้นออกก่อนนะครับ ดังที่แสดงในภาพนี้นะครับ ผมได้แบ่งไว้แล้วนะส่วนของครึ่งหนึ่งของความยาวเส้น จากนั้นให้เราทำการพิจารณาถึงด้านที่เป็น มุมป้าน ซึ่งผมทำการระบุไว้แล้วคือส่วนที่เป็นมุมป้าน A แล้วก็มุมป้าน B นะครับลำดับถัดไปให้เราไปที่มุมป้านด้านใดด้านหนึ่งก่อนลำดับแรกนะครับ โดยผมขอมาที่ B ก่อน เมื่อได้อยู่ที่ B แล้วนะครับ ให้เราทำการลากเส้นตรงไปครึ่งหนึ่งของฝั่งตรงข้าม แบบนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่ง จากนั้นแล้วก็ลากไปครึ่งหนึ่งของฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งครั้ง จะได้เส้นที่สองนี้ออกมานะครับ เราจะทำในลักษณะเดียวกันกับจุด A นะครับ ซึ่งเป็นมุมป้านอีกมุมที่เหลือนะครับ ก็ลากเส้นตรงไปฝั่งตรงข้ามของความยาวด้านนะครับ ในตำแหน่งที่เรามาร์กไว้แล้ว แล้วก็ลากไปครึ่งหนึ่งของฝั่งตรงข้ามในตำแหน่งที่เรามาร์กไว้แล้วนะครับ เมื่อได้ลักษณะดังกล่าวแล้วนะครับ ให้พวกเรานำวงเวียนขึ้นมานะครับ แล้วนำจุดหมุนเนี่ยไปอยู่ที่จุด A หรือจุด B ก่อนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอไปที่จุด A ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นแล้วมาที่จุด B ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นแล้วให้เราทำการกางวงเวียนออกเท่ากับระยะห่างดังที่แสดงในภาพนี้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วให้ทำการกวาดส่วนโค้ง จากจุดกึ่งกลางฝั่งความยาวด้านตรงข้ามนะครับ เราจะได้ส่วนโค้งใหญ่ลำดับที่หนึ่งออกมา ดังแสดงในภาพนี้ เราจะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ โดยย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด A ครับกางวงเวียนออกให้มีระยะห่างเท่าเดิมครับ ก็พยายามเช็คตำแหน่งของวงเวียนด้วยนะครับ อย่าให้มีการเลื่อนหรือเคลื่อนที่ไปไหนนะครับ เมื่อเราได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการกวาดวงเวียนนะครับ ให้ได้ส่วนโค้งใหญ่ลำดับที่สองออกมา ดังแสดงในภาพนี้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ด้วยหลักการของการสร้างเส้นตรงที่ตัดขึ้นมาจากจุด A และจุด B นะครับ จะทำให้เกิดจุดตัดขึ้นสองจุด คือจุดนี้ผมเรียกว่าเป็นจุด X แล้วกันนะครับ และจุดนี้ผมให้เป็นจุด Y เราจะใช้จุด X และจุด Y นะครับในการสร้างส่วนโค้งเล็กที่เป็นองค์ประกอบของส่วนโค้งใหญ่ ทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งบนแล้วก็ฝั่งล่าง โดยลำดับแรกนะครับ ให้เราไปที่จุด X หรือ Y ก่อนก็ได้ ผมขอมาที่จุด Y นะครับ จากนั้นทำการกางวงเวียนให้มีระยะห่างเท่ากับที่แสดงในภาพนี้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการกวาดให้ได้ส่วนโค้งเล็กนะครับ จนกระทั่งมาบรรจบอีกฝั่งหนึ่งของส่วนที่เรามาร์กไว้ เราจะได้ส่วนโค้งเล็กแบบบรรจบกับส่วนโค้งใหญ่พอดี จากนั้นแล้วให้ย้ายจุดหมุนนะครับ ไปอยู่ที่จุด X กางวงเวียนให้ได้เท่ากับระยะที่แสดงด้านบนครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการกวาดวงเวียนให้ได้ส่วนโค้งเล็ก มันก็จะเกิดการบรรจบกันระหว่าง ปลายของส่วนโค้งใหญ่กับส่วนโค้งเล็ก ซึ่งประกอบกันเป็นวงรีแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างส่วนโค้งสัมผัสนอกกับวงกลม สอง วงที่เรามีอยู่นะครับ โดยผม มีวงกลม A อยู่ ขนาดรัศมีคือ ยี่สิบ แล้วก็วงกลม B รัศมีคือ สี่สิบ ในตอนนี้นะครับ คำสั่งหรือความต้องการของผมก็คือต้องการที่จะสร้างเส้นโค้งให้มันมาเกิดการสัมผัสกันแบบสัมผัสนอกนะครับ ระหว่างวงกลม A และวงกลม B โดยวงกลมที่จะมาสัมผัสนอกนั้นจะต้องมีรัศมีเท่ากับ สามสิบ มิลลิเมตรครับ หลักการและวิธีการนะครับ เราจะเริ่มด้วยการนำรัศมีของส่วนที่เราต้องการนำมาสัมผัสเนี่ยนะครับ กับวงกลมทั้งสองนะครับ โดยพิจารณาที่วงกลม A ก่อนนะครับ เราจะนำรัศมี ยี่สิบ บวกกับรัศมีของวงกลมที่มาสัมผัสนะครับ ยี่สิบ บวกกับ สามสิบ ซึ่งได้ ห้าสิบ นะครับ จากนั้นเราทำการวงเวียนเท่ากับ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด A ครับ แล้วทำการกวาดวงเวียนเป็นเส้นบางๆขึ้นมาหนึ่งครั้งครับ แบบนี้ นะครับ จากนั้นให้นำรัศมีของวงกลม B ซึ่งได้เท่ากับ สี่สิบ นะครับ ตามที่ระบุไว้ในภาพนี้ แล้วก็บวกกับรัศมีของวงกลมที่ต้องการนำมาสัมผัสนะครับ สามสิบ ซึ่งได้ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ เราทำการวงเวียนเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร หรือ เจ็ด เซนครับ จากนั้นจะนำวงเวียนนะครับ โดยย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด B แล้วทำการสร้างวงกลมนะฮะ หรือส่วนโค้งขึ้นมาเป็นเส้นบางๆหนึ่งครั้ง ดังที่แสดงในภาพนี้นะครับ ด้วยหลักการดังกล่าวนะครับ จะทำให้เกิดจุดตัดขึ้นระหว่างส่วนโค้งที่เรา create ขึ้นมาใหม่นะครับ จุดตัดนี้ผมขอให้เป็นจุดตัดจุด X นะครับ เราจะใช้จุด X จุดดังกล่าวนี้นะครับ โดยการกางวงเวียนเท่ากับ สามสิบ มิลลิเมตร หรือ สาม เซนนะครับ จากนั้นเมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราจะย้ายจุดหมุนของวงเวียนนะครับ ให้ไปอยู่ที่จุด X หรือจุดตัดของส่วนโค้งที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ ให้เราทำการ ลากส่วนโค้งนะครับ เราจะได้ส่วนโค้งที่สัมผัสกับ วงกลมสองวงแบบพอดีพอดีนะครับ ซึ่งในลักษณะดังกล่าวนี้เราเรียกว่าเส้นโค้งสัมผัสนอกนะครับสำหรับเส้นที่เกินมาในส่วนนี้นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ เราสามารถใช้ แผ่นรองลบช่วยเคลียร์เส้นออกได้ครับ เส้นโค้งของเราก็จะมีความโค้งแบบสัมผัสแบบเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปลายฝั่งนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และในส่วนสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการสร้างส่วนโค้งแบบสัมผัสใน ระหว่างวงกลมสองวงนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมมีวงกลมที่เป็นวงกลมต้นแบบไว้แล้วสองวง วงกลมซ้ายนะครับเป็นวงกลม A รัศมีนะฮะเท่ากับ สามสิบมิลลิเมตรหรือสามเซน แล้วก็วงกลมทางด้านขวามือเนี่ยคือวงกลม B รัศมีคือ ยี่สิบ มิลลิเมตรหรือสองเซนนะครับ เราทำการสร้างส่วนโค้งแบบสัมผัสในนะฮะระหว่างวงกลม A และวงกลม B โดยคำสั่งคือส่วนโค้งที่มาสัมผัสในระหว่างวงกลมสองวงนี้จะต้องมีรัศมีเท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรหรือสิบเซนนั่นเองนะครับ หลักการและวิธีการนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ ให้พวกเราทำการนำหนึ่งร้อยนะฮะซึ่งเป็นส่วนโค้งสัมผัสในนะฮะลบ รัศมีของวงกลม A ก่อน ซึ่งได้ เจ็ดสิบ นะครับ เราจะกางวงเวียนเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรหรือเจ็ดเซน จากนั้นนะครับเมื่อได้ที่แล้วให้เราทำการย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด A ครับ และทำการกวาดส่วนโค้งนะฮะขึ้นไปด้านบนของวงกลม A เป็นเส้นบางๆหนึ่งครั้ง แบบนี้ครับ และในลักษณะเดียวกันนะครับ เราทำการนำหนึ่งร้อยนะฮะลบรัศมีของวงกลม B ยี่สิบ ซึ่งได้ แปดสิบ มิลลิเมตร กางวงเวียนให้ได้ให้ได้เท่ากับ แปดสิบ มิลลิเมตรหรือแปดเซนครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราจะย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด B จากนั้นแล้วทำการสร้างส่วนโค้ง ขึ้นมาเป็นเส้นไกด์ไลน์บางเช่นเดิมครับ ลักษณะดังกล่าวนะครับ จะทำให้เกิดจุดตัดขึ้นระหว่างเส้นโค้งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งจุดผมให้เป็นจุด X นะครับในจุดนี้ จากนั้นแล้วเราทำการกางวงเวียนให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรหรือสิบเซนนะครับ ดังแสดงในภาพนี้นะครับ จากนั้นย้ายจุดหมุนไปอยู่ที่จุด X หรือจุดตัดที่เราสร้างทิ้งไว้แล้วครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราทำการลากส่วนโค้งนะครับ ให้มันเกิดการสัมผัสระหว่างวงกลม A และวงกลม B ดังแสดงในภาพนี้ครับ เส้นโค้งดังกล่าวจะเกิดการสัมผัสระหว่างวงกลม A กับวงกลม B แบบแนบชิดพอดีพอดีครับ สำหรับส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ส่วนที่มันเกินขึ้นมาในส่วนนี้เราสามารถใช้แผ่นรองลบ เพื่อเคลียร์เส้นดังกล่าวออกได้เช่นเดียวกันครับเส้นของเราก็จะมีความสมบูรณ์เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้คือเทคนิคแบบเล็กน้อยนะครับ เพิ่มเติมจากในห้องเรียน หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณมากครับ